Marmink จะ appreciate everything <laughs> กดดันมากไหม เห็นรูปในใบสมัคร GE แล้วรู้ว่าไม่มีความสุข ทุกคนมันออกสีหน้าขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ เราก็โอเค ตอนถ่ายก็ไม่ได้รู้สึกเศร้าหรืออะไรนะ แต่แบบ ถ่ายออกมาเหมือนจะร้องไห้ทุกคนคือแบบ ไม่ได้แต่งหน้าเลย ทุกคนอาจจะเห็นของคณิงสวยมากจริงๆ แต่งหน้าสวยมาก แต่ภาพไม่ที่เราก็คือ เด็กกระโปโลที่ไหนมาลงสมัครจ้า มาลง GE จ้า แต่มันก็ดูหน้าเหมือนจะร้องไห้จริง แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ก็อยากให้รู้ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ มาสนุกไปด้วยกัน ใช่ ก็อยากจะบอกทุกคนเลยว่า อยากให้ทุกคนแบบสบายๆ สนุกสนุกเนาะ ไม่อยากให้ทุกคนเครียดเกินไปนะ เพราะว่าถ้าทุกคนเครียด Marmink ก็จะเครียด แล้วก็ Marmink ไม่ได้คาดหวังอะไร คือทุกคนจะให้อะไร Marmink ก็ ยินดีเสมอ ไม่ว่าติดหรือไม่ติดหรือว่าอันดับต่างๆอะไรก็ตาม Marmink จะ appreciate everything <laughs> ช่วง GE อย่าพยายามอยู่คนเดียว เช่นอยู่กับคณิงจะไม่แค่ <laughs> จะยิ้มไปกับมามิเสมอโอเค อย่าให้เห็นเชียวว่าใคร ไม่มีเงินกินข้าว ถ้าอย่างนั้นจะกลายเป็นไม่สนุกแทนนะ <laughs> อยากไปเที่ยวนิทรรศการดอกไม้เธอบ้างไหม พอดีว่าพี่สาวเขาไปเรียนจัดดอกไม้ที่ชื่อว่า โคลิงกะ เป็นจัดดอกไม้แบบญี่ปุ่น เหมือนจัดดอกไม้ เหมือนดอกไม้จัดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีสมาธินิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนแบบได้เรียนรู้อะไรจากดอกไม้ด้วยอะไรเงี้ย ถ้าให้เลือกดอกไม้ชอบดอกอะไรเหรอคะ รู้สึกว่าตอนนั้นไปเจอดอกไม้พันหนึ่งรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยชอบมากมันเป็นกระดิ่งอะเหมือนทิงเกอร์เบลอะมันเป็นอย่างเงี้ยมันน่ารักมาก Lily of Valley น่าจะใช่น่าจะใช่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  สีชมพูน่ารักเนาะ เมล็ดพันธุ์ระฆังแก้วหรือลิลลี่แห่งภูเขาหรือทิงเกอร์เบลนั่นคือทิงเกอร์เบลจริงๆยิ่งไปกว่านั้นดอกไม้ชนิดนี้ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการเติมเต็มความหอมหวานและความสมบูรณ์ให้กับชีวิตคู่ ดังนั้นจึงมักจะถูกใช้กันมากในงานแต่งงานหรอไม่เห็นเคยเห็นเลย ไม่ใช่ซะหน่อย น้องน่ารักทั้งดอกไม้และคนร้าย อย่าชม <laughs> อย่าชมนะ
มองกี่ที
อย่าชม
ราวกับอยู่ใน
<laughs> อย่าชมนะ <laughs> ฮันนิ้งกับฟ้าใสเลี้ยงเธอดีไหม ฉันเห็นนะว่าพวกเธอจับ แล้วพวกเธอก็ตั้งชื่อฉันว่าเป็นชื่อฉัน ตอนแรกก็เคยเห็นอยู่ว่าแบบเรียกว่าพี่มิงพี่มิงอะไรอย่างงี้ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะตั้งชื่อได้ด้วย <laughs> น้องๆเอาชื่อเธอไปตั้งรามารู้สึกอย่างไร ก็รู้สึกขอบคุณที่ยังนึกถึงกันนะคะ
มองกี่ทีก็น่ารักราวกับอยู่ในฝันเธอจะเป็นคนนั้นที่ทำให้ใจฉันหวั่นไหว แค่มองตาเท่านั้นก็ทำให้